ประตูนะครับ
อาจารย์จะอภิมอนว่าจังไดคุณพ่อคุณแม่จานักกีฬาเชิญ
ต่อไปนะครับน้องไรมอนนะครับ
น้องไรมอนอัพเพื่อนหนึ่งพันคะแนนสู้ๆเด้อลูกสะ
เข้าหนึ่งร้อยคะแนนบวกหนึ่งพันคะแนนครับถ้าเข้านะครับ
หนึ่ง เอออ่ะคุณพ่อคุณแม่จ้าว่าจังไดอ่ะหนึ่งสอง
หนึ่งร้อยบวกหนึ่งพันครับยิงลูกนี้
อ่ะหนึ่งสองเออเออเออเจ้าไปแล้ว ไอ้คุณพ่อคุณแม่จ้าพี่ม่อนเจ้าไปเลย โอ้ยดีแต่ไม่โยนคุณพ่อนี่เป็นลางดีมาจากบ้านแล้ววันนี้พ่อควานไล่ให้รีบมาก่อนว่าสันใช่ใช่นะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่นภามากๆจ้ะแม่โมว่าดีใจด้วยพี่ม่อนจ้าจ้า ขอบพระคุณคุณแม่โมขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ พี่แสนนีสวัสดีค่ะคุณสุพรรณีอาจารย์เดี๋ยวแม่เนียงขออนุญาตมอบพี่ม่อนเลยนะจ๊ะ อ่ะให้จ่าจ่าเลยนะคะอาม่อนจ๋า <laughs> อ่ะพิเศษหน่อยได้ไหมม่อน <laughs> อ่ะพิเศษสวยๆหน่อยสิอ่ะเอาเอาไม้สิ อ่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ